คุณครูชวนเล่น Pop It Fidget Spinner ค่ะ ดูเพลินมากๆเลยใช่ไหมคะ มันจะคล้ายๆกับ Simple Dimple แบบนี้ค่ะ บางคนก็เรียกว่า Simple Dimple Fidget Spinner นะคะ หรือว่า Spinner แบบนี้ค่ะ มันจะต่างจาก Spinner ปกติตรงที่มันจะสามารถกดได้แบบนี้ค่ะ มีทั้งแบบ 2 ปุ่มแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบ 3 ปุ่มก็มีค่ะ อย่างแรกคือเล่นกดได้นะคะ อย่างนี้ ต่อไปก็มีแบบ 5 ปุ่มค่ะ เสียงดังดีมากเลยค่ะ สีสวยด้วยนะคะ เล่นอย่างแรกนะคะก็คือเราสามารถเล่นเป็น spinner แบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่าข้อดีของ fidget spinner แบบนี้ค่ะ มันคือไม่มีเหลี่ยมมุมนะคะ มันทำให้ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆเล่นนะคะ มันก็จะไม่มีคมเลย เพราะว่า spinner แบบปกติก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะเป็นมักจะทำจากโลหะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีเหลี่ยมมุมที่แหลม หรือว่ามันเคยมีข่าวนะคะ ที่เด็กหมุน spinner ที่เป็นวงกลมค่ะ แล้วนิ้วติดลงไปในรูวงแหวนของ spinner แบบนี้ค่ะ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะ วัสดุเป็นพลาสติกแล้วก็ยางค่ะ เด็กๆสามารถจับได้โดยที่ไม่มีมุมแหลมคมมาบาดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นอกจากจะเล่นเป็น spinner ยังเล่นเป็น Simple Dimple Pop It ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่เหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่เลยนะคะ ก็อันนี้แบบ 3 ปุ่มนะคะ วิธีหมุนก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเสียงมันอาจจะต่างกันนะคะ หรือว่าเราอาจจะถือมือเดียวก็ได้นะคะ เป็นนิ้วเดียวค่ะ ก็จะค่อยๆหมุนสีสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละปุ่มสีมันก็จะเบนกันค่ะ ดูเพลินมากเลยค่ะ มันช่วยเพิ่มสมาธิ เพิ่มความจดจ่อแล้วก็ผ่อนคลายได้ดีมากเลยค่ะ เหมาะกับช่วงเครียดๆที่เรา work from home เรียนออนไลน์ ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้อย่างโควิดช่วงนี้เลยค่ะ อันนี้สีสวยมาก เหมือนสีรุ้งเลยนะคะ เหมือนเป็นภาพลวงตาเลยค่ะ แค่ถือเฉยๆนะคะ แล้วก็ balance ดีๆค่ะ มันก็จะหมุนได้นานมาก แกนอันนี้หมุนคล่องมากเลยนะคะ ปกติ spinner หลายๆอันค่ะ ถ้าไม่ใช่ spinner ที่ดีๆค่ะ แกนตรงกลางมันก็จะค่อนข้างฝืดค่ะ ก็ค่อยๆหมุนช้าลงเป็นรูปดอกไม้เลย น่ารักมาก นอกจากนี้จะสังเกตว่าถ้าเกิดเป็น Simple Dimple Fidget Toy แบบนี้ค่ะ ที่มี 5 ปุ่มมันจะมีรูสำหรับห้อยเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ นี่นะคะ นอกจากนั้นค่ะ เราสามารถวางกับโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นแบบนี้ได้ค่ะ อาจจะแข่งกันกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าพี่น้องว่าใครหมุนได้นานที่สุดค่ะ หมุนติ้วเป็นพัดลมเลยค่ะ เท่าที่ทดสอบมานะคะ เหมือนกับว่าอันที่มี 5 ปุ่มค่ะ จะหมุนได้นานที่สุดค่ะ อาจจะเพราะว่าน้ำหนักของมันด้วยค่ะ เล่นใช้หมุนกับโต๊ะหรือว่าหมุนกับมือแล้วนะคะ ใช้กดก็ได้ หรือว่าเราจะเอามาเล่นรวมกันก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขอหยุดก่อนนะคะ เราจะใช้เล่นแบบนี้ค่ะ วิธีเล่นสุดสร้างสรรค์อีกแบบนึงนะคะ เราก็จะเอา fidget อันนึงนะคะ เอาอันนี้ค่ะ spinner อันนี้ fidget spinner นี้มาช่วยหมุนอันนี้นะคะ โดยทำแบบนี้ค่ะ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆด้วยกันได้ค่ะ อันที่เป็น 5 ปุ่มก็จะไปช่วยหมุนอันที่เป็น 3 ปุ่มนะคะ เคล็ดลับก็คือพอระหว่างที่อันใหญ่มันหมุนนะคะ แบบนี้ค่ะ เราทำให้ปลายของอันใหญ่ค่ะ กับอันนี้นะคะ มันชนกันค่ะ แต่ว่าชนกันแค่มุมๆนะคะ มันก็จะหมุนได้ค่ะ แบบมันจะชนกันแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นฟันเฟืองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันอีกทีนึงนะคะ เราต้องใช้กะจังหวะดีๆนิดนึงค่ะ ขั้นแรกหมุนเจ้าอันใหญ่นี้นะคะ หมุนค่ะ แล้วก็ใช้อันเล็กค่ะ ค่อยๆมาชนตรงมุมนะคะ มันก็จะหมุนแล้วก็หยุดเกือบใกล้เคียงกันเลยค่ะ แต่ถ้าเราเอามันมาชนกันเยอะเกินไปนะคะ เป็นอีกแบบนึงค่ะ คือถ้าสมมุติว่าอันใหญ่กับอันเล็กมุมเขาชนกันมากเกินไปนะคะ มันก็จะกระเด็นค่ะ มันก็จะตอกแตกตอกแตกแบบนี้ค่ะ ต้องให้มุมมันห่างออกมานิดนึงนะคะ ตรงมนๆที่มันจะชนกันนะคะ ดูนะคะ หมุนอันนี้ เอาอันนี้มาใกล้ๆหน่อย มันก็จะหมุนติ้วๆไปด้วยกันเลยค่ะ วิธีเล่นต่อไปนะคะ เราอาจจะใช้ iPad หรือว่าอะไรก็ได้ที่เขียนได้เป็นกระดาษก็ได้นะคะ แต่นี้ไม่อยากเปลืองกระดาษก็เลยใช้ iPad แทนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ แบ่งเป็นช่อง4ช่องแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มตัวเลือกเพิ่มนะคะ ก็สามารถแบ่งได้มากกว่า4ช่อง อาจจะแบ่งเป็นแค่2ช่องก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เลือกค่ะ สมมุติว่าเราทำเป็นสีๆไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็นสีไว้ เด็กๆอาจจะใช้ดินสอสีระบายไว้ก็ได้นะคะ มีช่องสีฟ้านะคะ แล้วก็ช่องสีชมพูค่ะ ก็วงๆไว้เฉยๆนะคะ ต่อไปก็เป็นช่องสีเขียวค่ะ แล้วก็ช่องสีเหลืองค่ะ นะคะ แล้วเรามาลองเล่นกันค่ะ โดยที่เราก็จะเอา Simple Dimple Fidget Spinner แบบนี้นะคะ วางตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ให้เพื่อนเลือกเลยค่ะ ว่าใครจะเป็นสีไหนนะคะ สมมุติว่าคุณครูเลือกสีชมพูค่ะ แล้วน้องอีกคนนึงเลือกสีฟ้าค่ะ แล้วเราก็มาหมุนกันค่ะ ถ้าใครตรงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ สีชมพูกับสีชมพูนะคะ สีฟ้ากับสีฟ้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ก็จะลุ้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น สีชมพู แบบนี้นะคะ น้องคนที่เลือกสีฟ้าก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ เพราะว่าเป็นสีฟ้ากับสีฟ้าค่ะ วิธีเล่นแบบนี้นะคะ เราสามารถกำหนดแบบนี้ได้อิสระตามความคิดสร้างสรรค์เลยค่ะ หรือต่อไปเราอาจจะทำเป็น point คะแนนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับนะคะ เราเขียนคะแนนลงไปเลยค่ะ สีดำ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคะแนนลงไปนะคะ สมมุติว่าเป็น 5 คะแนน เอานี้ออกก่อนเนาะ 5 คะแนน อันนี้เป็น 10 คะแนน อันนี้เป็นเท่าไหร่ดีนะ เป็น ติดลบ 5 คะแนน แล้วก็ติดลบ 10 คะแนน ตอนนี้เด็กๆก็จะได้ฝึกบวกเลขไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้ว สมมุติว่ามีคนเล่นด้วยกัน 3 คนก็อาจจะเลือกคนละสีก็ได้ค่ะ หรือว่ามี 2 คนก็เลือกแบบที่เป็น 2 สีแบบนี้ค่ะ ว่าคนนึงเป็นสีน้ำเงิน คนนึงเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น 5 คนแบบนี้ก็ได้ค่ะ สมมุติว่ามี 3 คนนะคะคุณครูเหมือนเดิมค่ะ เลือกสีชมพูค่ะ เราอาจจะเล่นหลายตาแล้วก็บวกเลขไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ สลับกันเป็นคนหมุนค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ 10 คะแนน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  ลุ้นจังเลย 10 10 10 ได้ติดลบ 5 คะแนนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เล่นกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเราอาจจะเป็นคนที่ได้ 5 คะแนน หรือว่าเป็นได้ลบ 10 ค่ะ แล้วเราก็เล่นตาต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเล่นแพ้ชนะในตาเดียวก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่ Simple Dimple Fidget Toy แบบนี้นะคะ เราสามารถเล่นได้หลายวิธีมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เราจะเปลี่ยนตัวเลือกอันนี้นะคะ เป็นอะไรก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นมากกว่า 4 ช่องก็ได้ค่ะ ลองไปเล่นกันดูนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิว Pop It Fidget Spinner แบบนี้ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของ Pop It Fidget Spinner แบบนี้ หรือว่าของเล่น Fidget Toy อื่นๆนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุณครูชวนเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย